เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับชีวิตติดล้อมือใหม่สายบรรทุกนะครับผม ตอนนี้ผมก็ลงสินค้าเสร็จแล้วนะครับผม จอดพัก ว่าจะ ต้มน้ำร้อนนะครับผม กับกาแฟ พอดีผมได้ซื้ออินเวอร์เตอร์มาใหม่นะครับผม จะลองอินเวอร์เตอร์ดูก่อนว่ามันจะต้มน้ำร้อนได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะลองไปต้มกันดูนะครับผม เดี๋ยวไปดูอินเวอร์เตอร์ที่ผมซื้อมาด้วยนะครับผมว่ามัน เป็นลักษณะแบบไหน ว่าจะสามารถต้ม น้ำได้หรือเปล่า อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ผม ซื้อมานะครับผม ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับผม อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ เป็นอินเวอร์เตอร์ 6,000 วัตต์ แต่น่าจะ 6,000 วัตต์น่าจะไม่เต็มนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลอง คีบกับแบตเตอรี่ดูนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ลงสินค้าเสร็จแล้วนะครับผม จอดอยู่ตรง ใต้มอเตอร์เวย์ครับผม มอเตอร์เวย์เมืองกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวเนี่ย เป็นมอเตอร์เวย์นะครับผมมาจากกรุงเทพนะฮะ พอดี หิวกาแฟนะครับผม หิวกาแฟ ก็ไม่รู้ว่าจะเอา น้ำร้อนที่ไหนครับผม อันนี้เป็นหม้อต้มนะครับผม น่าจะกินไฟน่าดูครับ พวก หม้อที่ทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองคีบดูนะฮะ อันนี้เราจะ คีบ อันนี้แบตนี้เป็นไฟ24นะครับผม เราจะคีบนะฮะ อันนี้ก็คีบลบไปเลยครับผม อันนี้น่าจะเป็นสายกาวนะครับ ไฟแรงน่าดูครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้น่าจะหุงข้าวได้นะครับผม แต่พัดลมผมลองเสียบดูแล้วผมก็โอเคครับใช้ได้ ทีนี้เดี๋ยวลองมาเสียบกาน้ำ เดี๋ยวกันนะผมขออนุญาตเสียบก่อนนะครับเพราะผมถือกล้องด้วย ตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน ครับ โอเคมันทำงานละ ตอนนี้มัน บอกกระแสไฟนะครับ เดี๋ยวดูหม้อต้มแล้วติดไหมเนี่ย เดี๋ยวสวิตช์ก่อน โอเค ไฟติดนะครับผม พัดลมทำงานนะครับผม พัดลมทำงานแล้ว เดี๋ยวระหว่างรอแล้วก็เดินชมวิวก่อนนะครับ เมืองกาญจนบุรี ครับ ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมลองอินเวอร์เตอร์นะครับผม เดี๋ยวดู มันทำงานไหม เพิ่งเสียบเมื่อกี้นะครับผมยังไม่ถึงนาทีเลย โอ้เดือดแล้วครับผมแป๊บเดียวครับ น่าจะประมาณนาทีกว่าหรือ2 นาทีก็น่าจะใช้ได้ครับน้ำต้มกาแฟเรา สรุปอินเวอร์เตอร์ของเราใช้ได้นะครับผม แต่ผมว่าผมจะเดินสายนะครับผมหาซื้อสายใหญ่ๆครับ ซื้อสายใหญ่ๆเดินขึ้นไปหน้ารถนะครับ เอาไว้เสียบ แต่ต้องเป็นสายใหญ่นะครับเพราะอันนี้มันเป็นสายเล็ก คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปชงน้ำกาแฟก่อนนะครับผมโอ้ได้น้ำร้อนแล้วต้มมาม่าก็ได้ครับผมทำซุกี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวปุ๊บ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 เลยครับ บ๊ายบายครับผมคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ